สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่ก็จะหมดเดือนตุลาคมอีกแล้วนะคะ ก็จะไปเริ่มเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในปี 2566 เรามาลองเช็คดูว่าช่วงนี้ดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าอยากเสี่ยงดวงจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆบ้างไหมนะคะ การเงินที่ติดขัดมันจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ <coughs> ฟังให้จบนะคะ ถ้าฟังจนจบแล้วคิดว่านี่คือดวงชะตาของคุณก็ให้คุณน้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็ให้เลื่อนผ่านนะคะ เป็นการrandomนะคะ การทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะ วันนี้หมอรินจะมา ให้ทุกท่านนะคะ เช็คดวง ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ว่าจะมีเกณฑ์มีโชคลาภบ้างไหมนะคะ หมอรินจะมีไพ่มาให้ทุกท่านเลือกนะคะ 3 ใบ <coughs> ให้ทุกท่านมีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะ นี่คือไพ่ใบที่ 1 ไพ่ใบที่ 2 แล้วก็ไพ่ใบที่ 3 ก่อนที่จะดูคำทำนายนะคะ เป็นกำลังใจโดยการฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะ ดีนะคะ เป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ให้กดเซฟคลิปนี้ไว้นะคะ ถ้าทุกท่านนะคะที่ผ่านมาแล้วนะคะ เห็นคำทำนายแล้วนะคะ มีโชคนะคะ ให้ทุกท่านแบ่งเงินทำบุญไม่ต้องเยอะนะคะ จะมากน้อยก็ขอให้แบ่งเอาเงินไปทำบุญจะได้ต่อยอดในเรื่องของการ มีโชค ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะว่า โชคลาภของคุณจะมี เกณฑ์มี ดวงบ้างหรือไม่นะคะ <coughs> ถามในเรื่องของการเสี่ยง ไม่ควรจะเสี่ยงนะคะ นอกจากจะไม่ถูกแล้วนะ คุณยังจะเกิดความเครียด การเงินฝืดเคืองนะคะ เป็นหนี้อยู่แล้วก็อาจจะต้องเป็นหนี้เพิ่มนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้ในเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังการถูกโกงนะคะ ช่วงนี้การเงินคุณไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฉะนั้นจะใช้เงินนะคะ ให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อยากให้การเงินดีไม่ติดขัดนะคะ หมุนไปได้ด้วยดีนะคะ 1 ให้ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะคะ ใส่องค์เดียวก็ได้นะคะ แต่ให้ใส่ทุกวันนะคะ เป็นระยะเวลา 7-10 วัน 2 แบ่งเงินทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ จากที่มันฝืดมัน หมุนไม่ค่อยได้ มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แนะนำสวดมนต์นะคะ สวด คาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ 9 จบตอนเช้าและก่อนนอน <coughs> อีกหนึ่ง บทนะคะที่แนะนำนะคะก็คือบทสวดของหลวงพ่อคูณนะคะ มาต่อที่คนที่เลือกไพ่หมายเลข2 โชคของคุณนะคะจะมาจากความสามารถของตัวคุณเองนะคะคุณเหนื่อย คุณถึงจะมีโชค คุณถึงจะได้เงินนะคะถ้าในเรื่องของการ เสี่ยงก็อาจจะได้จากการ <coughs> โทษค่ะจากการเล่นหุ้นนะคะ ถ้ามาจากการทำงานมาจากความสามารถของตัวคุณเองที่สำคัญมีเงินเก็บนะคะช่วงนี้ถือว่าดีสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายนะ1คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะลาภลอยแบบฟุกๆมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมีเกณฑ์ถูกหวย หรืออาจจะได้ในเรื่องของบ้าน รถหรือว่าเกี่ยวกับอสังหาที่ดินรับทรัพย์มรดกนะคะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายขอให้คำทำนายส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2ได้มาจากความสามารถของตัวคุณเองนะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่หมายเลข2หรือหมายเลข3ก็แล้วแต่นะคะแบ่งเงินทำบุญเรื่อยๆนะคะเป็นการเติมบุญนะคะแล้วก็เป็นการเปิดทางเปิดโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะมีโชคแล้วแบ่งเงินทำบุญนะคะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ